ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับทุ่งนาอันแสนสวยอีกตามเช่นเคยนะครับกับนี่เลยลูกโป่งแล้วก็พลุอีก100 นัดนะครับโอ้ดูนี่สิทุกคนวันนี้เราจะมาลองจุดแล้วก็จะยิงเข้าไปใส่ลูกโป่งนะครับมันจะเป็นยังไงนะเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับผม โอเคไปเริ่มดูเลยทุกคนดูใกล้จะติดแล้วนะ จุดเสร็จพี่ก็จะถอยออกมาเลยนะครับ โอ้ดูอีกมุมหนึ่งครับผม โอเคไปดูกันเลย ว้าว มันเริ่มยิงกันแล้วทุกคนดู โอ้ดูลูกกระสุนดิโอ้ my god ควันเยอะมากเลยนะ โอ้ดูทุกคนยิงใหญ่เลย โอ้ สุดยอดไปเลยทุกคน ว้าวสุดยอดไปเลย ว้าว ทุกคนดูสิมันใกล้จะหมดแล้วนะโอ้สุดยอดไปเลยนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆควันนี่เยอะมากเลยนะ ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กายด้วยเจอกันใหม่ครับผม
แต่เดี๋ยวถ้าใครอยากจะสั่งหรือจะให้พี่กายทำอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปให้พี่กายได้เลยนะครับผมโอเคพี่กายก็จะไม่ขอเสียเวลา ตรงนี้แล้วนะครับพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ